หมู่เปรตห้าสิบแสน เมื่อคืนนี้ใกล้แจ้งมีหมู่เปรตห้าสิบแสนมาหาผู้ข้า ผู้ข้าถามเขาว่า ทำไมจึงรู้ว่าอาตมามาอยู่ที่นี่ เปรต มาตามแสงสว่างของหลวงปู่ หลวงปู่ พวกสูมากด้วยกันเท่าใด เปรต ห้าสิบแสน หลวงปู่ต้องการอย่างใด เปรต มาขอให้ช่วยเหลือ เพราะเดี๋ยวนี้ตกนรกขุมแห้งร้อน เหมือนกับยืนตากแดดบนพระลานหินกว้างใหญ่ หลวงปู่ กรรมอันใด เปรต ไม่เชื่อฟังพ่อเจ้า เมื่อครั้งหลวงปู่เป็นพ่อเจ้าเศรษฐี น้ำค่อนเมืองงาย บัดนี้กรรมเบาบางแล้วจึงได้แสงสว่างจากหลวงปู่ส่องไปถึง หลวงปู่ เอา ตั้งใจให้ดี อาตมาไม่มีอะไรจะให้ จะได้ก็เมตตาธรรมนี่ละ จากนั้นก็เมตตาภาวนา เจริญพรหมวิหารอยู่สามรอบ จึงได้เป็นเสื้อผ้าอาหารตกจากฟ้าให้หมู่เปรตเหล่านั้น แล้วจากนั้นพวกเขาก็กราบไหว้ลาไป ผู้ได้เกิดก็มี ผู้ยังต้องเสวยวิบากกรรมต่อไปก็มี อย่างมากก็เกิดเป็นมนุษย์ทุกขตะ เป็นสัตว์มากกว่า กรรมของเปรตหมู่นี้เป็นเพราะเขาไม่ยอมทำงานให้เมื่อคราวพาเขาสร้างวัด แล้วว่าจ้างเลี้ยงดูพวกเขาให้บำรุงดูแลวัดอยู่น้ำค่อนเมืองงาย เมืองฝาง จังหวัดเชียงใหม่ เราไปตรวจที เขาก็ทำที เราไม่ไป เขาก็ไม่ใส่ใจ ละเล่นมัวเมากันไปตามเรื่อง มันสืบต่อกันมาตกทอดถึงลูกถึงหลาน อ้างแต่ว่าเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้อง แต่บาปกรรมไม่เป็นญาติกับใคร จึงเป็นกรรมที่ตกทอดกันมาจนมากถึงห้าสิบแสนคน การเกี่ยวข้องกับวัดวาอารามนี้ มิใช่บุญก็ได้ ไส้ก็เต็ม มิใช่อย่างนี้ เพราะว่าเขาสละมาบำรุงศาสนา มิใช่สละให้ผู้คนญาติโยมต้องเหลือเดนจากพระสงฆ์แล้วคนจึงเอาได้ เรื่องการสงเคราะห์เจตพูดภูมิอื่นๆ เช่น พวกพรหม หมู่เทวดามาขอฟังเทศน์ฟังธรรม หรือหมู่ครุฑ นาค ยักษ์ พวกหิมพานต์ มาขอฟังเทศน์ธรรม เปรต ผี มาขอให้ช่วยเหลือ ก็มีมาก จากที่องค์หลวงปู่ได้เล่าให้ฟัง นับลำดับมาหลายปี แต่เริ่มเป็นพระมาโน่น ไม่รู้อย่างใด มันได้โปรดสัตว์โลกทุกหมู่เหล่า มิได้เว้น มิได้ขาด มิใช่แต่หมู่มนุษย์ผู้คนอย่างเดียว มิใช่อวดอ้างหรอก มันเป็นของมันมาอย่างนี้ ใครจะว่าบ้าก็บ้าเสีย เราคนเดียวก็พอ องค์ท่านมักจะพูดสำทับตอนท้ายเช่นนี้เสมอ ถ้าหากได้เล่าเรื่องในทำนองวันนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นัตถิเมสรณัง อัญญัง พุทโธเมสรณัง วรังตีติ ณ บัดนี้จะได้เตือนญาติพี่น้องลูกหลานทุกคน ในเรื่องที่เราตั้งใจนับถือพระพุทธศาสนานี้ ต้องให้แม่นยำแท้ๆหนาจึงจักได้ผลอันดี นัตถิเมสรณัง อัญญัง ลัทธิอื่น ลัทธิต่างๆ เราอย่าได้พากันสนใจ พุทโธเมสรณัง วรัง พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า เป็นสรณะที่พึ่งของเรา นี่ให้นึกถึงว่า บุคคลผู้จะได้ไปสู่นิพพาน ต้องอาศัยสรณะพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งเสียก่อน จึงจักไปได้ ต้องอาศัยสรณะพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งเสียก่อน จึงจักไปได้ ผู้เอาพระสังฆเจ้าเป็นสรณะที่พึ่ง ย่อมได้รับผลประโยชน์อันดี ไม่ให้ตกทุกข์ ไม่ให้ได้ยาก ได้เกิดเป็นมนุษย์และเทวดา ได้ตั้งใจของตนอยู่เสมอ ได้ตลอดไป นี่จึงว่าสรณะที่พึ่งทั้งสามนี้เป็นของแน่นอน เป็นของประเสริฐสุด เป็นของให้ได้รับความสุขขณะที่เกิดมาเป็นมนุษย์และเทวดาอยู่นี้ สารณะแปลว่าได้ที่พึ่งอันดีงามเป็นสมบัติของใจ ใจของเรานี้ทุกคนนี้หากมีพระพุทธอยู่แล้วในใจ หากมีพระธรรมอยู่แล้วในใจ หากมีพระสงฆ์อยู่แล้วในใจ บุคคลเช่นนี้ย่อมได้สารณะอันประเสริฐ เหมือนกับบุคคลผู้ได้แก้วอันส่องใสสว่าง จะไปในหนทางข้างหน้าย่อมได้รับความสะดวกสบายตลอดไป นี่แหละตัวเราทุกคน บัดเดี๋ยวนี้ให้คิดอ่านให้มีในตัวของเรา พระพุทธเจ้าเป็นแก้วอันประเสริฐ พระธรรมเจ้าเป็นแก้วอันใสสะอาด พระสงฆ์เจ้าเป็นพระอริยสงฆ์เจ้า เป็นสมบัติอันดีประจำตนของตน เมื่อใจเราได้สารณะทั้งสามนี้แล้ว ย่อมเป็นใจอันใสสะอาด เมื่อใจอันใสสะอาดแล้ว แม้เกิดตายอยู่ก็พ้นไปจากภูมิของเปรตผีเดรัจฉาน ได้เกิดแต่ในภูมิมนุษย์และสวรรค์อันเป็นเทวดาภูมิอันดี ให้เราทุกคนจงตั้งใจในตนทุกคนตลอดไป สมบัติอันดีอันนี้อยู่ในใจของท่านผู้ใดแล้ว ใจของท่านผู้นั้นย่อมเป็นใจอันใสสะอาด จึงว่าอย่าได้ถือที่พึ่งอื่นมาเป็นสรณะของใจอันนี้ ชีวิตบัดเดี๋ยวนี้เราได้เกิดมาแล้ว จงคิดอ่านในตนของตน เราได้พบปะพระพุทธศาสนาแล้ว เราต้องตั้งใจของตน เราต้องใส่ใจในตนของตน เอาสารณะอันประเสริฐนี้มาเป็นเครื่องประดับใจของตน จึงถือได้ว่าเป็นผู้มีสารณะอันดีที่สุด ในชีวิตการเกิดมาเป็นมนุษย์ของเราทั้งหลายในโลก ผู้ใดไม่มีสารณะอันดี ยอมเกิดตายเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นเปรต เป็นผี เพราะไม่มีพุทธสารณะ ไม่มีธรรมะสารณะ ไม่มีสังฆสารณะ จึงได้รูปทุกข์อย่างนี้ตลอดไป ใจอยู่กับรูปเปรต ก็เป็นเปรต ใจอยู่กับรูปผี ก็เป็นผี ใจอยู่กับรูปเดรัจฉาน ก็เป็นเดรัจฉาน ใจอยู่กับรูปมนุษย์ ก็เป็นมนุษย์ ใจอยู่กับรูปเทวดา ก็เป็นเทวดา ใจอยู่กับรูปอริยะเจ้า ก็เป็นอริยะเจ้า กายเป็นรูปอันใด ใจก็เป็นรูปอันนั้น รูปมาจากไหน ก็มาจากความดี หนึ่ง ก็มาจากความชั่ว สอง ชั่วตกแต่งรูป ดีตกแต่งรูป ธรรมะตกแต่งรูป รูปนี้มาจากดีและมาจากชั่วที่ตัวทำ ให้คิดอ่านให้ดี เป็นสัตว์ ใจก็อยู่กับรูปของสัตว์ เป็นผี ใจก็อยู่กับรูปของผี เป็นเปรต ใจก็อยู่กับรูปของเปรต เป็นมนุษย์ ใจก็อยู่กับรูปของมนุษย์ เป็นเทวดา ใจก็อยู่กับรูปของเทวดา เป็นพรหม ใจก็อยู่กับรูปของพรหม เป็นพระอริยะเจ้า ใจก็อยู่กับรูปของพระอริยะเจ้า บุญ บาป ความดี ความชั่ว ผลปรากฏจึงให้คิดอ่านอยู่เสมอ ที่เราตั้งใจถือสรณะนี้อย่างใด มั่นคง แม่นยำ ถาวร กล้าหาญแล้วหรือยัง พระพุทธเจ้าดีที่สุด พระธรรมเจ้าดีที่สุด พระสงฆ์เจ้าดีที่สุด บุคคลผู้ใดไม่มีสรณะอันประเสริฐนี้ กายเป็นมนุษย์ แต่ใจเป็นเปรต เป็นผี เป็นเดรัจฉาน เป็นใจทุกข์ ใจหยาบ เราทุกคนนี้เองให้นึกถึงตน เครื่องประกอบความดียังมีอยู่ ทาน ศีล เมตตา ภาวนา เคารพธรรมะ ยังมีอยู่ สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องทำความดีให้เกิดขึ้น อยู่เป็นนิจการ เราเป็นมนุษย์ได้มาพบปะพระพุทธศาสนานี้แล้ว ให้ได้สมบัติอันดีไว้เป็นสรณะที่พึ่งของตนตลอดไป เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้